เรืออ่ายสังคมคุณธรรมจังหวัดศรีสุทธิเดชคืออพ์ชก็เลยว่าก็จะจัดตาราจังกิจกรรมกิจกรรมนุ่งพันลูกเอาแม่ไปปล่อยวัดเอาแม่ไปปล่อยสถานีรถไฟ้อกับไล่แม่นี้จากบ้านวีลานะ ในาน,นามของคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกะคปส .2 มูลนิธิผั้นิยมที่หลวงปู่หลวงกองทุนพิวันแก้วเพื่อการศึกษาสารสนาหม้อโรงเรียรบบรน มาบเยียมเจับไปจับไปปวดโรงเรียนอนุบาลองค์านที่ใส่ ตัวอาจารย์และก็มีส่วนร่วมของสังคมชุมชนในการเพองอั